เฮ้ยอยู่สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมกับเกม Starward <laughs> ก็แนะนำตัวแค่นี้แหละ เดี๋ยวต้องตั้งใจเล่นก่อน ในบ้านก็เสียงดังนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่นี่แหละเสียงดังมาก <laughs>
同類との戦闘も想定外。プランゼロさんビーを実行。発射。ユニット放出。
ครับ
発射。
อืมไอตัวยิงก็ยิงจัง
無駄。全方位攻撃開始。撃つ。
โอ้โห
絶対に許さない。撃つ。全方位攻撃開始。私は機動騎兵だ。撃ち落とす。目標を捕捉。発射。無駄。
こそ、この世の最後の真理。
目標の脅威度上昇。
星空に見下されながら
強制執行プログラムを起動。
震えという。
発射。全方位攻撃開始。撃つ。こんなの。絶対に許さない。撃つ。全方位攻撃開始。そこか。ユニット放出。
空を見て。
撃つ。
あれがあなたの死を。
ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว <laughs> โดน nerf ไปสองตัวขนาดนั้นอะ <laughs> ผมไม่ถึงไม่ถึงของผมอะเรียบร้อยเลย
装置のデータサンプルとしてメモリーされたことは
<laughs> ตาแรกแพ้ไม่เป็นไรมันก็แค่เกม
光栄だと思うべき。
มากันอีกรอบหนึ่ง เกมดีและเกมดี ไม่ได้เล่นนานก็จะแบบ เอ่อฝีมือตกลงไปเยอะนะครับ ขอไปด้วยเด้อ ถ้าเสียงอาจจะเบาๆก็ขออภัยด้วยนะครับ อยู่ห่างจากไมค์นิดนึง เห็นผมเงียบก็แสดงว่าตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ อืม
天使、なんて冷たい。やっぱり、花もね。これでいくよ。くらえ。いや諦めちゃダメ。いけ。これでいくよ。いざ、手当て。これでいくよ。ターゲットはセールの封印を解くよ。しまった。
อือหือ
そこ。いざ、手当て。エフシーエス制限解除。これでいくよ。しまった。お遊びはここまでよ。このままじゃ。
ชอบเลยคนเลือดน้อยๆแม่งเล็งก่อนเลยอ่ะ โอ้โห <laughs>
ひどいよ。
ก็นะ นอนถึงก็โดนลุมก่อนเลยอ่ะ ให้ให้ทำไงวะไอ้เหี้ย
くらえ。ターゲット決定。ダン。本気を出あなたたちの倒し方はよーくわかってるわ。ターゲット決定。これでいくよ。ないけど。くらえ。
อะไรของเธอ เอาคืนนะ <laughs> ถือว่าเอาคืนนะ จู่ๆก็มาเล็งเราก่อนนะ เออ แหม
私の勝ちですね。とても嬉しいです。
ตัวใหม่ก็ถือว่าโหดนะเอาจริง เออ ตัวเก่าสู้แทบอะไรไม่ค่อยได้เลย <laughs> เออ เราก็อยู่กับตอนตาสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> ได้เวลาหยิบมะเร็งมาเล่น ย้ำนะว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เติมนะครับ ผมก็จริงๆก็เติมแหละ เติมไปนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ เออ เรามา ลุยกันให้สุดเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าจะชนะ เอ่อ ฝั่งตรงข้ามเขาไหม โอ้โห เขาแบบ อืม พลาสติกเขาเต็มกันห้า
我らの存在自体が間違
เออแล้วเพื่อนเราไม่ได้เต็มอ่ะ
彼女たちに間違いを犯させてはならない。トライ。
来い。覚悟。我の後悔を乗せて、行け。マリオはここにいる。覚悟する。
先制電気。
まだ。
ไปเล็งตัวอื่นก่อนงั้นนะ
構わん。
งั้นอย่าให้อย่าให้มันเข้ามาใกล้เรา
発進。
เราพยายามไม่ให้ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมาเล็งเราได้
制限を解除。トライ。トライ。
โอ้โอ้โอ้โดนแล้วโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วโอ้โหเออเฮ้อ
よくも。
อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนมึงอย่าเพิ่งตายเพื่อน
後悔を乗せて、行け。
อือหือตายแน่
極限進化。
ตรง อันตีเลยแล้วกัน
我は終焉号をかした中。響く。それの繰り返し。
โอ้ยเหี้ย
ここから転生。
โอ้โหโดนลุมโดนลุมเข้าให้เลย
マリオはここにいる。ルー
อือหืออันติอันติยัดหน้ากูแล้วอือหืออือหือเอาไปแทกก่อนกูหนีก่อนเลย
この手
ฝั่งตรงข้ามมันเข้าเราได้ผมแม่งเลือดน้อยๆอยู่
これが我らの運命。
อ่ะเฮ้อโดนอะไรวะน่ะ
次、
กูตายแน่
何時の番だ。
อือหือเอาไปกิน
我の後悔を乗せて、行け。
skill ผมก็ไม่ค่อยติดเลยเอาจริง
リーの来る英語。これが我らの運命。次、
โอ้ตายครับ โอ้ยไอไอที่พลาดตอนแรกที่ผมเห็นน่ะคือเพื่อนมันไปเล็งตัวเดียวกันกับผมเว้ย
何時の番。抵抗は無駄だとわからないの。
เอออันนี้ชัดเจนเลยอันนี้ชัดเจนเลยโอ้โหอ่าเรียบร้อยเราตั้งใจเล่นละเจอแต่อะไรวะเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดเสียงดังหรืออะไรก็ตามนะครับตอนนี้เจ็บคอมากๆเลย
ごちゃごちゃうるせえな。早くやろうぜ。くらえ！どこを見てやがる。そう来なくっちゃな。そりゃ
มา มันบินเร็วมาก
いいぞ、もっとやれ。
อะไรเสีย
止まれ。あたいの斧を受け止めてみな。止まれ。
เราไม่สามารถจัดการตัวมะเร็งได้ เราเข้าไม่ได้เลยเอาจริง
どこを見てやがる。
การตัวเข้าไป
やっべえ。
นั่นไง <laughs> เกมนี้เราไม่จริงจัง
無茶しすぎたか。
<laughs> เหนื่อยขี้เกียจจริงจังแล้วตอนนี้ <laughs> แม่ง ไม่ได้เล่นนาน
私はバベル一の天才なんだよ。
อะไรอือหือโดนลม
なんだ、肩慣らしにもならなかった。さあ、止まれの時間です。
ไอเนี้ยไอเนี้ยตัวดีเลย เราไม่ควรปล่อยให้มันไปง่ายๆตัวเลย
の斧を受け止めてみな。こいつをお見舞いする。何？そう来なくっちゃな。ドーリアへようこそ。全部やっつけにしてやるぜ。意識はあるか？
เฮ้ยกระเด็นไปก่อน
残らずやっちまってやる。
ไปไหน
ドーリアへようこそ。
โอ้โห
最後まで全部
โอ้ย
そう来なくっちゃな。
หน้าไม่ออก โอ้โหนี่แหละครับถ้าเราไม่สามารถจัดการตัวมะเร็งได้แม่งก็มะเร็งออกอย่างนี้แหละ
汝らの求めるものは対岸にあり。だが、ルビコン川を渡る覚悟は
นี่แหละครับบทเรียน
まだないようだな。
แพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ่อยๆก็ดีเอาละแต่เหลืออีกสองตาที่ผมจะเล่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรมันเริ่มเหนื่อยละแพ้บ้างชนะบ้างไม่ได้เล่นนานก็จะแพ้บ่อยนี่แหละครับ <laughs> เบื่อเกมในบ้านก็เสียงอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับไม่ไม่นิดหน่อยเยอะเลย <laughs> ถ้าเพื่อนพยายามไม่เอาตัวประชิดเข้ามาใกล้เราได้จะดีใจมากเลยแต่คงเป็นไปได้ยากมาก
我の後悔。どこまでも流れる。覚悟。よし。捉えた。まだ。ミサイル発射。我の後悔を乗せて、行け。続けるぞ。
แต่ที่เรานะ
もちろん。ミサイル発射。ミサイルの泣き。まだ。
もう怖がる必要。
โอ้ยทำไมมันมันมัน
ミサイル
มันเกลียดตรงนี้แหละพอเรา
発射。
พอเราจะกด skill ตัวอย่างมันไม่นี่
我の後悔を乗せて、いけ。覚悟。そう。
อือหือลงกันเต็มที่เลย
ミサイル発射。我の後悔を乗せて、いけ。戦って、消えるか。それの繰り返しだ。よし。竜は未来、構わない。極限進化。我は終焉竜と化し、の夢よ。
เนี่ยไม่ติดเลย โอ้ยเพื่อน เอาตัวไปเอาไปไกลหน่อย โอ้โห
魔人の時。
みんなの期待に応え
よし。ごめん。すまん。我のせいだ。我の後悔を乗せて、いけ。構わん。
โอ้โห โอ้โห
よくも。
無限の影よ、共に踊りましょう。
ミサイル発射。よし。これは、
โอ้โห ตาย เพื่อนตายนะ
悪く。それでも、我には守るべきものがあるのだ。
ชนะละ ปล่อย missile ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราชนะเอง หลักการตัวนี้มันง่ายมาก แต่ส่วนใหญ่เพื่อนมันจะทำแต้มได้เยอะกว่า อืม โอ้ยเหนื่อย <laughs> เอาละ เอาละ <laughs> เรามาเหนื่อยกันเถอะ สำหรับตาท้ายนี้ ตาท้ายอย่าหวังมาก ผมยังไม่รู้เลยว่าจะตัวเองจะชนะหรือเปล่า เน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยเด้อ <laughs>
我らの存在自体が間違い。これ以上、彼女たちに間違いを犯させてはならない。トライ、放送。ミサイル発射。ミサイル発射。こう。この距離、すまん。
我のせい。ミサイル発射の日々。続けるぞ。この手で。覚悟。
もっと面白い。
ミサイル発射。
そろそろ本気を出さない。
すまん。我のせい。発射。遅い。
โอ้ยโดนลบโดนลบโดนลบ
構わん。ミサイル発射。我の後悔を乗せて、行け。
โอ้
極限進化。我は終焉兵。だが、結局は何も変わらない。
桜騎士の何？
よし、竜は空を。ミサイル発射。
โอ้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 
真っ白に。
制限解除。
こう。我の後悔を乗せて、
霊の封印を解
行け。
อืมเอาไปกิน ขอโทษด้วยนะเพื่อน <laughs> อันนี้คือตาท้ายของผมละ หากชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์
汝らが背負うは使命。
กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไป
運命の鎖だな。
ขอบคุณครับผม อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ
執着の呪いだ。
ว่าชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า หรือว่าไม่ชอบหรือยังไงอะไรยังไง หรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ครับผม นี่ผมแรปเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างเหนื่อยเลยตานี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม บาย